I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในโหมด Championship นะครับผมหรือเรียกว่าโหมดชิงถ้วยนั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็กดมา 3 คนนะครับ ก็ กดมากับเวเลสนะครับผมแล้วก็กดมากับล็อกซี่นะครับผมซึ่งเกมเนี่ยคือผมอะ Supreme นะครับกับล็อกซี่เนี่ย Supreme นะครับแต่ว่าเรากดมาเจอ Commander นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าระบบในการสุ่มของโหมดถ้วยเนี่ยมันสุ่มแบบไหนนะครับทำไม rank ต่างกันแบบเนี่ยมันถึงมาเจอกันได้นะครับผม Commander Supreme นี่ต่างกันแบบเกือบ100 ดาวเลยนะครับผมก็ยังมาเจอกันได้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับผมระบบการสุ่มของเกม RoV เรานะครับโอเคก็ผมก็หวังว่าเขาแบบจะไม่เล่นตายเยอะหรือว่าจะไม่แจกแล้วกันนะครับผมเราก็เป็นตัวเล่นป่าเนาะเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม เล่นตัวเล่นป่าก็ไม่ต้องรีบมากนะครับผมพยายามฟาร์มไปก่อนนะหา stack item ป่าให้มันเยอะๆก่อนนะครับผม ทูเลนป่าเนี่ยผมจะอัพเป็น skill 2นำแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่า skill 2ของผมเนี่ยมัน cooldown ไม่ค่อยทันนะครับพอเราอัพ skill 2นำเนี่ยมันก็จะแรงด้วยฟาร์มไวด้วยนะครับ cooldown เร็วขึ้นด้วยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยพิวมากขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นทูเลนเอาไปยืน mid lane ปกติยืนกลางปกติเนี่ยผมก็จะอัพเป็น1นำเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเข้าป่าเนี่ยผมอัพ2นำแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับตั้งแต่ผมได้ลองมาอัพ2นำนะครับผมแล้วก็ damage มันก็ไม่ได้ drop นะครับเพราะว่าเราเอา2G เขา G เขามันก็แรงอยู่ดีนะครับผมกระโดดใส่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็พาเวเลสเดินขึ้นไปมังกรนะครับอันนี้คือเรามาเคลียร์ offlane นะครับแล้วพา offlane เนี่ยเดินขึ้นไปบวกตรงมังกร fight เราเนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับจำนวนคนนะครับผม โอเคตรงนี้เราก็วิ่งตามไปครับผมแล้วก็สั่งเพื่อนโจมตีเนาะฝั่งนู้นก็กำลังโซนกันที่มังกรนะครับเดี๋ยวเราโซนตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องเดินกลับกันมานะครับแต่เหมือนบากันก้าจะแหลมนะครับมาเข้าไปเปิดแล้วนะครับผมจังหวะนี้ดึงคนมาได้อยู่นะครับเวเลสเลงอยู่แล้วโดดเข้าไปที่ลิเลียน่านะครับโอเคปั่นเข้าไปตรงนี้สวยมากนะครับผมโดดเข้ามาเติมนะครับแล้วก็จี้โอเคผมต้องเอาเซเนียลก่อนนะครับผมแล้วได้มาเป็น2ตัวนะครับได้ first blood มาด้วยนะครับตรงนี้ โอเคเอาเมนดึงไม่โดนนะครับเอ้ยแต่ว่าลิเลียน่าเจ็บนะครับอย่างนี้ก็ไปอีกหนึ่งนะครับผมเป็น triple kill สวยๆไปครับตรงนี้ เราต้อง quad kill แล้วนะครับตรงนี้มังกรไว้ก่อนเลยนะครับเอาคนก่อนนะครับจังหวะนี้โอเค เขา flick ออกนะครับ ก็กลับไปเอามังกรของเราเหมือนเดิมนะครับผม ถือว่าเปิดเกมได้สวยนะเพราะว่าผมได้ไป3 kill นะครับก็ค่อนข้างที่จะอู้ฟู่อยู่นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นโลกิคือเต็มเลยนะครับเกมเนี้ยสำหรับ item เนี่ยผมว่าจะไม่ออกเป็น Agony นะผมจะขึ้นเป็น Blue Stick แทนนะครับเพราะว่ามันให้พลังเวทที่เยอะกว่านะครับผมมันเอื้อกับ ulti ดีนะครับเพราะว่า ทุกๆ100หน่วยเนี่ยจะบวก เปอร์เซ็นต์ HP เพิ่ม 1% นะครับผม ก็ถ้าเกิดเราได้เป็น Blue Stick มาเนี่ยก็จะบวกมา200ก็เพิ่มอีก 2% เลยนะครับผมถ้าเป็น Agony มัน100กว่าไงมันได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว นะครับผมเลยจะเล่นเป็น Blue Stick นะสำหรับเกมนี้นะครับผม ตรงนี้เราเดินเติมล่างนิดนึงนะครับเราไม่ต้องเข้ามาเอา creep ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้คือคิวเรนมันเข้ามาสูง นะครับถ้าเกิดล็อกซี่ โอเคเล่นได้ไหม โอเคเล่นไม่ได้นะครับผมแต่ว่า creep ดันเข้าป้อมเราสามารถกดดันได้เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเลือดครึ่งหลอดนะครับเราก็ให้ล็อกซี่เดินนำเข้าไปนะครับผมส่วนผมเนี่ยตรงนี้คือผมไหวนะถ้าเกิดเขาจับผมเนี่ยก็ยังสู้ได้นะครับงั้นผมชนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเก็บ1นะครับผมคิวเรนถอยออกไปนะครับลีน่าเข้ามาข่วนผมนะครับตัว Thunderclap ผมช็อตรัวๆกระโดดเข้าไปปาด1และ ulti นะครับผมเก็บเป็น double kill มานะครับตรงนี้โอเคไม่เจอ blue นะ แต่ว่าเหมือนคิวเรนจะอยู่ในป้อมอยู่หรือเปล่านะครับล็อกซี่เดินนำเข้าไปนะครับผมแต่ว่าไม่เจอใครนะครับเขาน่าจะอยู่ในป่าแหละ โอเค วิ่งเข้าป้อมไปแล้วนะครับ โอเคไม่น่าจะได้อะไรแล้วนะครับผมกลับไปฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์ม red เนี่ยเดี๋ยว blue มันก็จะใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ แต่เหมือนว่าเพื่อนจะเอา dark นะครับ ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเรามี punish อยู่นะครับ เป็นป่าก็ต้องช่วยเพื่อนเอา dark โอ้โหมังกร stun สวยนะครับแต่ผม punish ก็สวยเหมือนกันนะครับผม วิผมว่าไม่ดีละ โอเคโดน shutdown เซเนียลเอ็กคิวอ่ะทุกคนเวเลสปั่นตรงนี้ได้มา1ได้มาอีก1หรือเปล่าโอเคน่าจะได้แค่ตัวแต่เวเลสยังปั่นอยู่โอ้โหโดนจับอย่างนี้ก็ยุ่งอยู่นะครับโอเค fight นี้เราไม่ดีนะ ฟาร์มก่อนนะครับผม เมื่อกี้นี้ผมตัดสินใจพลาดอ่ะจริงๆอ่ะคือได้แค่ dark แล้วผมออกเลยก็ได้นะ แต่แบบเข้าไปเล่นต่อแล้วแบบ skill 2อ่ะ stack น้อยนะครับผม เลยแบบหาจังหวะโยกหลบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งที่ทูเลนเข้า fight เนี่ยผมแนะนำว่าให้มี2 stack ขึ้นนะสำหรับ skill 2นะครับมันจะได้แบบว่า โดดได้หลายต่อหน่อยนะครับผมได้โยกได้อะไรหน่อยนะครับ เขา warp นะ skill 1ล้านติครับอ้าวเขากลับล่างเฉยเลยทุกคนเรียบร้อยดิถ้าเกิดกลับล่าง จริงๆเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเลียนากักไว้เนี่ยอาจจะไม่ตายนะกักกระโดดเอาไว้กระโดดหลบผมอะ แต่น่าจะโดน skill 1ผมนะครับแต่น่าจะไม่ตายนะครับเขาน่าจะตัดสินใจพลาดนะครับผม ผมฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมอุ้ยแต่เหมือนล็อกซี่จะเอาได้นะ ลากได้ไหมถ้าเกิดลากมาได้ก็ โอ้มันหลุดเร็วมากเลยนะ โอเค ไม่น่าจะได้นะครับผม ถอยก่อนแล้วกัน เคลียร์ creep wave นี้ก่อนโอเคสวยครับ ผมน่าจะต้องกลับไปฟาร์มก่อนแหละทุกคนตอนนี้เพราะว่า creep มันเยอะนะ stack creep ป่าเรามีอยู่14เองนะครับผม บวกเยอะไปหน่อยนะครับ ก็พอผมได้เป็น Loki Curse มาแล้วเนี่ยผมจะขึ้นเป็น เรียแบสซิ่งเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องการดูดเลือดนะครับทูเลนเนี่ยมีเรียเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับผม มันก็คือคาถาดูดเลือดนั่นแหละทุกคน โอเค พอได้คาถาดูดเลือดเราจะขึ้นเป็น Boomstick พอ Boomstick เสร็จเราจะขึ้นมงกุฎแล้วก็เจาะเกาะนะครับผมเป็นเจาะเกาะ Staff of Null นะครับ ส่วนพลังแฝงที่ผมเอามาเนี่ยก็คือพลังแฝงแรงเลยนะครับผม อันบนเนี่ยคือสีเหลืองอันล่างเนี่ยคือสีแดงนะครับผมเอาแบบแรงมาเลยนะครับไม่ได้เอาแบบว่าตัวแข็งหรืออะไรมานะครับส่วนรูเนี่ยก็เป็นเจาะเวท88 เหมือนเดิมนะครับปกติที่ทูเลนใช้นะครับ โอเค1 kill ครับผม G ต่อ เวเลสโดดเข้าไปนะครับเหยียบไม่โดนแต่ว่าผมได้อยู่ โอ้โหเหลือซากนะครับแต่ว่าล็อกซี่ยังเก็บมาได้นะครับ ล็อกซี่จับไม่มีจับนะครับ ผมกลับไปแล้วกันเพราะว่า creep ดัน ข้างล่างบวกกันอยู่นะครับผม ตอนนี้คือไวโอกับบังก้าวิ่งตามเราแล้วนะครับมหากรรมวิ่งตามกันนะครับผมโอ้โหกดทั้งล็อกชิลกดทั้งเซเนลลงมาเลยนะครับน่ะ ทูเลนโอเมนก็เลยไม่ตายนะครับ เหมือนว่าเพื่อนเราจะเข้าไปบวกลึกเกินหรือเปล่านะครับตรงนี้แต่ว่าเหมือนนัวๆอย่างนี้ผมเติม damage ได้นะครับเก็บ1ครับผม ulti cooldown อยู่นะครับ ulti มาแล้วนะครับแต่ว่าระวัง skill ลิ้นให้หน้านิดหนึ่งนะครับ ใน creep ป่าเขาไม่มี stack ให้เล่นเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอา Dark แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เราต้องการ Dark มาจบบ้านนะ buff Dark ใน patch นี้ค่อนข้างเก่งนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะเลือกเอามังกรนะแต่ว่าคิวเรนโชเลนอย่างนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมปล่อย Dark เลนล่างเลยแล้วกันนะครับแล้วเราก็อาจจะไปเล่นบนกับกลางก็ได้นะครับผมให้ Dark มันเดินเนียนๆไปที่เลนล่างนะครับ อุ๊ยเหมือนเขาจะเล่นกันอยู่ที่มังกรนะทีมนู้น โอเมนโซนมังกรอยู่นะครับแล้วมังกรน่าจะสิ้นไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมเดินมาตรงนี้น่าจะได้อยู่หรือเปล่าไม่ทัน fight นะครับ โอเคตรงนี้ก็ตายนะครับผม เทเนียลน่าจะ ตายปะโอเคตายครับ ไม่เป็นไรครับผม เราได้ buff มาแล้วนะเราไม่ต้องเอา buff มังกรก็ได้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการที่เอา2 buff เนี่ยมันเกินกำลังเราเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราไปได้ buff หนึ่งมาแล้วเนี่ยไม่ใช่สิเราไปได้ object หนึ่งมาแล้วเนี่ยคือ มันจะติด curse มันจะทำให้ตีเบาลงเนี่ย 30% นะครับหรือ 40% นี่แหละนะครับผม ก็คือถ้าได้ buff เนี่ยมาแล้วก็เอาไปใช้ก่อนก็ได้ค่อยมากลับมาเอาอีกหนึ่ง buff นะครับผมแบบใช้ buff สลับกันก็ได้ถ้าเกิดเกมเรานำนะครับ เกมนี้นี่ผมก็ต้องพยายามหาช็อต outplay นะเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะแบกเราต้องแบบพยายามแบบหาช็อต outplay ที่มันเล่นได้นะครับผม ฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอจังหวะไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ มังก้าสั่งรวมตัวนะครับผม โอ้โหตอนนี้คือ <laughs> Thunderclap ผมแบบเต็มตัวนะครับหมุนติ้วเลยนะ เล่นล่างปะ เพราะว่ามีเป็นการ2ตัว skill แล้วถอยนะครับผมเซเนียกระโดดเข้ามาไม่โดนนะครับอุ้ยสวยว่ะ เคได้1คิวเดนกระโดดเข้ามานะครับโอเคปาดไปครับแล้วเรียบร้อยครับผม double kill ตรงนี้ เราน่าจะได้ป้อมล่างมานะครับผมกดดันเข้าไปไล่เลียน่าออกไปนะครับผมเพื่อให้เพื่อนตีป้อมกลางเอ้ยให้เพื่อนตีป้อมล่างนะครับพูดผิด <laughs> เคได้มา2ทางนะครับสวยอยู่นะครับผม โอ้โอ้โอ้ โหลาวิลมันยิงแรงมาก ถอยก่อนแล้วกันนะครับ แต่เหมือนเพื่อนจะเอาอยู่ถ้าเพื่อนจับมาได้ผมก็เล่นนะ ต้องถอยมาทุกคนผมไม่มีเลือดไม่อยากเสี่ยงนะ ถ้าตายเนี่ยก็ เขาอาจจะจบกลางเราได้นะถ้าเกิดเราตายหมดเพราะว่าป้อมกลางเนี่ยเราไม่มีแล้วนะอย่าประมาทนะครับ รอคิวเลนโผล่โอเคคิวเลนโผล่แล้วนะครับแต่ไม่ไหวนะครับผม โอ้โหลาวิวเกาะเยอะเกินไปว่ะทุกคน ถอยยาวแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเอา blue เราก่อนแล้วกันนะครับผม ของจะ full แล้วนะถ้าของ full นี่ก็คือ damage ล้นมากนะครับ ตอนนี้ damage ก็ล้นแล้วแหละเพราะว่าของผมมันนำอ่ะแบบเงินมันนำอ่ะ เพื่อนเราบอกว่าเราเอา dark จบ กันปะน่าจะอย่างนั้นนะครับผมเดา ผมไหวกับโอเมนไหม ไหวโอเมนเงินน้อยกว่าผมโคตรเยอะ 5,000 กับ 9,000 อ่ะตอนแรกผมหนีเขาผมกลัวเฉยแต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวละ เงินนำ 4,000 ขนาดนี้ยังไงก็ไหวนะครับ item 2ชิ้นอ่ะ item ประมาณ1ชิ้นครึ่งอ่ะ เคลียร์บนยาวๆครับดูดิ skill 1แบบโคตรแรงอ่ะ 3,000 ทีมเพื่อนเอา dark ไปนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือผมดันบนแล้วบังคับคนมาบนนะ เนี่ย creep เข้าอย่างเงี้ยต้องมีคนมาละหนึ่งนะครับลิเลียนาไป ulti โอ้กดแข็งว่ะแต่ได้อยู่นะเนี่ย เคสวยครับ จึ๊บจึ๊บแล้วยิง โป๊ะ และเก็บหมดนะครับผม triple kill ไปครับตัวนี้เหลือแค่คิวเลน คิวเลนเมื่อกี้นี้เลือด low นะไวโอกำลังตามหาอยู่นะครับผม โอเค เราได้จบบ้านแล้วทุกคน โอเคเคลียร์ creep ให้หมดครับเพื่อให้ creep มันเข้ามาตีป้อมช่วยเรานะครับ นี่เนี่ยเซเนียลเหรอเอาไปหนึ่งยิงโอเค ก็ GG นะครับผมเกมนี้ ก็ยังถือว่าดีนะครับผมที่ไวโอเลตที่เขาอยู่ Commander เนี่ยเขาไม่ได้โยนเรานะครับเขาไม่ได้เล่นตายเยอะเขาไม่ได้แบบไปเล่นเสี่ยงเล่นพลาดนะครับเขาก็ เล่นตามความสามารถของเขา นะครับผมแค่แบบไม่ทำให้เราลำบากก็โอเคแล้วนะครับส่วนเราเนี่ยก็มีหน้าที่เล่นให้ดีที่สุดแล้วก็แบกให้ได้นะครับผมซึ่งตัวเลนป่าเนี่ยมันค่อนข้างแบกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวมันเก่งมากๆใน patch นี้นะครับผมก็ แนะนำนะครับผมใครที่ต้องการที่เอาไปใช้แบก rank หรือว่าแบกถ้วยเนี่ยตัวเลนเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลย นะครับผมเกมนี้ผมก็ทำ damage ไป 32% เลยนะครับผมทำ damage ไปประมาณ100,000นะ13 kill 1 death 3 assist นะครับผมสกอร์เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปโหมด championship นะครับถ้าเกิดทุกคนชอบเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ